มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่MasengChannel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัย Huazhong เคอจี้ต้าเสวยนะคะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของประเทศจีนนะคะ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมหาวิทยาลัยแห่งนี้อยู่อันดับ แปด นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบรรยากาศโดยรอบของมหาวิทยาลัยกันนะคะ โดยที่เราจะมีไกด์นะคะ คือพิงพิงค่ะ เย้ อันแนะนำตัวหน่อยเหรอ
สวัสดีจ้าชื่อผิงผิงนะจ๊ะ
โอเคค่ะ วันนี้เป็นไกด์ของ MasengChannel เนาะ
จ้า
โอเค ไปเลยจ้า เอ้ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
มันบอกว่ารถกำลังจะออกจากเขตบริการถ้ามึงเอาออกไปปุ๊บแบตมันก็จะตัดเลย
อ๋อโอเค อ๋อ โอเค โอเคได้
ใช่
ตอนนี้นะคะ เราได้เช่ารถ อ่า รถไฟฟ้าแล้วนะคะ โดยที่เพื่อนสาวคือสแกนให้เนาะ วันนี้จะมีผ่านนะคือรถไฟฟ้า เนาะ เราไม่มีรถรางอะไรใช่ไหม
มีอยู่ตรงโน้นเป็นรถบัสรถบัสไฟฟ้า
อ๋อ ก็มีเหมือนกัน แต่วันนี้มันสะดวกกว่าเนาะ โอเค เราก็จะไปรถอาจักรยานไฟฟ้าเลย สถานที่แรกที่จะไปคือที่ไหนเอ่ย
เราจะไปดูรูปปั้นท่านเหมา
อ๋อ มีความสำคัญยังไงอะกับมหาวิทยาลัยนี้หรือว่ายังไง
ไม่มี
ไม่มี ก็คือทุกมหาลัยอะจะมีรูปปั้นท่านเหมาอยู่ถูกไหม
ใช่ ใช่ท่านเหมาเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนเข้าสู่ยุคหลังปฏิวัติราชวงศ์ไปแล้ว
อืม หุยข้อมูลแกเป๊ะมากเลยอะ
อ่านมาเมื่อกี้
<laughs> โอเค โอเค ไปเลยจ้ะ วู้เราต้องตามเพื่อนให้ทันนะคะ เออ
นี่จ้ะท่านเหมาโบกมือ
นี่ ทำไมเขาต้องโบกมืออ่ะ ทำไมเขา
ทักทายประชาชน
อ๋อ I see เขามีกระถางธูปจุดธูปอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่มีจ้ะ
โอเค
มีน้ำแดงจ้ะ
มีน้ำแดง
น้ำแดงแล้วก็ถ้าสอบผ่านก็วิ่งร้อยรอบก็จะประมาณนี้
โอเค ก็คือมาบนได้เนาะ สมมติขอให้เรียนจบไม่มีเหรอ
ไม่มีจ้ะไม่มีจ้ะไม่มีใครทำจ้ะ
ไม่มีเนาะท่านเหมาคือไม่ได้ช่วยเนาะ
ท่านหมอไม่ช่วยจ้ะ
ก็คือการเรียนก็ต้องช่วยตัวเอง
ท่านหมอบอกว่า กูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
<laughs>
อันนี้คณะ เอ ไอ
เออนี่คณะ เอ ไอ มีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับม
เออเป็นคณะของผัวดิฉันเองจ้ะ
เอ่อ หัวอันนี้คืออวดหัวหรือเปล่าเนี่ย
นิดนึง
นิดนึงเนาะ โอเค อันนี้คือคณะ เอ ไอ นะทุกคนเป็นคณะเก่าแก่ของมหาวิทยาลัย Huazhong เคอจี้ต้าเฉวยเนาะ บินบินบิน
เนี่ย
บินบิน
รถบอก
อะไรนะ
อันนี้รถมหาลัย
อ๋อ รถมหาลัยข้างหน้าเธอเห็นไหม
ก็คือใช้บัตรนักศึกษาสแกน
อ่า
ก็จะครั้งละหัวหนึ่ง
ก็ไม่แพงนะห้าบาท
ห้าบาทก็รอบก็แล้วแต่สายมันจะมีแบบเป็นสาย
อืม เออเออ
สายแปดห้าศูนย์สี่แล้วแต่สี่เก้า
เออ สายแปดไป เอสายแปดไปไหนนะ
อะไรก็ว่าไป ก็ไป
แฮปปี้แลนด์สามสองสามสองไปไหน วัดโพปะ
สามสองไปโน่นไปท่าไปไหนวะสามสอง อันนี้จักรยานสแกน
อ่า
สแกนจ่าย
ก็คือมีให้บริการนั่นแหละ
อืมก็จะมีเนี่ยมีรถนี้
อืม
ที่เราขับอยู่เป็นรถไฟฟ้าแล้วก็มีจักรยาน
อ่าฮะ ก็คือมีสองประเภท มีรถไฟฟ้า แล้วก็มีจักรยานเนาะให้บริการ
ใช่
เราก็คือ Exclusive หน่อยๆเนาะ เพราะว่าเราก็เพิ่ง ใบบุญของเพื่อนสาวคนนี้ในการขับรถจักรยานไฟฟ้าเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่图书馆เนาะของมหาวิทยาลัย Huazhong 科技大学图书馆ก็คือห้องสมุดนั่นเอง เราก็ต้องดูซ้ายดูขวาด้วยนะคะ อู้หนาวมากทุกคน ทาลมหนาวเวอร์
อันนี้ห้องสมุด ใช้ตัวเต็มถูชูกว่า
ไหนดูซิหูใหญ่มากเลยอะ
ก็ตั้งแต่นี่ไปจนถึงตึกโน้น
ตึกนู้นเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็มีข้างในข้างหลัง
คำถามจากทางช่อง เรียนมาห้าปีเข้าห้องสมุดกี่ครั้งคะ
นับยากเลยอ่ะ
อ่านับให้ยืมนิ้ว
น่าจะประมาณอืม
ขอความจริง
ไม่เกินไม่เกินสี่
<laughs> ก็ตกปีละครั้ง
อืม
กดปีละครั้งคือเยอะไปปะคือส่วนใหญ่แล้วแกจะนั่งเขียนวิทยานิพนธ์อยู่ที่หอ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ใช่ ห้องสมุดเอาไว้ให้ คนที่เขาตั้งใจกว่า
โอเค
<laughs> เอาแฟนจัด
มออ่า Huazhong 科技大学เขาเด่นเรื่องอะไรเอ่ย
เคอจี้ ชื่อก็บอกแล้วเคอจี้คือ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
อ่าฮะ
มันจะเด่นถ้าตอนนี้ที่เด่นๆก็จะเป็นพวกเทคโนโลยี
เอ ไอ
เอ ไอพวกปริ้น
อืมโปรแกรมเมอร์
ทรี ดี printer พวกลำอะไรอะแสงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จะเด่น
แต่ว่าภาษาศาสตร์ล่ะ
แล้วก็มี ภาษาศาสตร์ไม่เด่น <laughs> ไม่เด่นแล้วก็มีคณะแพทย์ที่เด่น
ไม่เด่น อ๋อ ก็คือคณะสายวิทย์นั่นแหละ
ใช่
อืม
สายศิลป์ไม่
สายศิลป์ไม่ แต่ก็คือก็ก็ไม่ได้ ก็พอไปวัดไปวาได
ไปวัดไป้วาใช
ใช่ปะ มันอยู่ที่ตัวบุคคล
่ อืมจริงๆเฮ้ย
อืม อันนี้จะจบยังคะ เฮ้ย แทงใจดำไปวะ <laughs>
คำถาม toxic อยู่นะ toxic อยู่นะ
เธอรู้เปล่าว่าการที่ เพื่อนอะมาเรียนปอโทปอเอกอะห้ามถามเลยนะว่าจะจบเมื่อไหร่จะจบหรือยัง
ปอโทโอเคอยู่ ปอเอกอะ เท่าที่เห็นมาก็ ตอนนี้รุ่นพี่ปีแปดอะไรก็มี
<laughs> ยังมีอยู่
มีอยู่
มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จบนะ ถ้าจบปุ๊บบัตรสู่หกได้เลย เธอเข้าใจปะคือเป็นบุคลากร
มีพี่คนไทยคนหนึ่งเพิ่งจบไป
อืม
ปีหก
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 เห็นไหมมันไม่ได้เรียนกัน ง่ายๆเลยนะเธอ ฉันนี่แหละคนหนึ่งที่ไม่เรียนต่อ เพราะว่า ไม่รู้จะเรียนไปทำไม
<laughs>
<laughs> แต่เธอมีเป้าหมายใช่ไหม
ตอนแรกกะว่า เอ้ย เรามาแล้วเราต้องได้ผัวรวย
เออ
ต้องได้อาตี๋รวย
เออสรุป
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ผัวไม่ได้ เรียนก็ไม่จบ
อย่าอย่ามาบอกผัวไม่ได้ค่ะ มึงมีผัวแล้วเนาะ
แต่ว่าไม่ใช่อาตี๋รวย
โอเค ไม่เป็นไรเราก็ค่อยสร้างสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ
อืม
ไปเรื่อยๆเนาะ
ก็ได้
โอเค อ่ะ อันนี้ก็คือถูซูกัวเนาะห้องสมุดของมหาวิทยาลัยนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ
มหาลัยมันแบ่งเป็นสองฝั่ง
จ้ะ
เพราะว่ามันใหญ่มาก
อืม
จะมีฝั่ง C กับฝั่งตรง
โอเค C หรือฝั่งตรงก่อน
ฝั่ง C ก่อน
โอเค ฝั่ง C ก่อนไปเลยค่ะ
C คือตะวันอะไรวะ
ตะวันตก
โอเค ตะวันตก อีสัตว์
โง่จริงอีดอก
C คือตะวันออก
C ตะวันตก อีสัตว์นี่กู อย่าให้ต้องด่านะ
ตลาดได้ปะล่ะ
โอเค ไปไปไปแล้ว หุยขอบคุณไกด์นะคะ เวลาขับรถนะคะ เราต้องขับชิดฝั่งขวาเนาะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
เออ เราจะแบบฝั่งชิดฝั่งซ้ายไม่ได้ แต่เราก็ขับไปแล้ว
แล้วเวลาขับรถเราต้องขับ เราไม่ถือกล้องเนาะ
เอาเราเป็นอินฟูแกเฮ้ยรถมาข้างหลังแก <laughs>
เนี่ย ถ้าเป็นหออะตรงเนี้ยจะเป็นหอนักศึกษาคนจีน
อ่าฮะ
คนจีนอาจจะอยู่ประมาณห้องหนึ่งประมาณสี่คน มันจะเป็นเตียงสองชั้นใช่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเตียงไม่เห็น
สี่คนเลยเหรอ ไม่เห็นจ้า <laughs> อีดอก
<laughs> เนี่ยมันก็จะเป็นเตียงสองชั้นอยู่สี่คน
อืม แล้วเธออยู่คนเดียวเหรอสอง
ใช่ปอต่างชาติปอเอกได้อยู่คนเดียว
แล้วปอโทอะ
ปอโทสองคน
สองคน แต่ว่าใช้ห้องครัวรวมถูกไหม
ห้องครัวรวมห้องน้ำเดี่ยว
ห้องน้ำ ห้อง ห้องน้ำเดี่ยวห้องครัวรวม โอเค ทุกคนตอนนี้เราถึงโซนสนามกีฬากันแล้วนะคะ ก็คือก็จะมีนักศึกษามาออกกำลังกายกัน ซึ่งทำไมคะเมื่อกี้บอกว่าอะไร
ถ้าคอร์ดบาสอะมันจะเยอะเพราะว่าผู้ชายจีนชอบเล่นบาส
อ๋อ ถึงว่าทำไมสูง
อืม
ก็จะมีคอร์ดบาสเยอะฝั่งนู้นอุ้ยเยอะอยู่นะ
ตอนจะ อืมจะเป็นตอนเย็นอะคนจะมาเล่นตอนเย็นอะ
โอเค งั้นเรามาตอนเย็นเลยค่ะ เราปิดกล้องก่อนเนาะเรามา
แล้วใช่ใช่เราจะมาดูผู้ชายผู้ชายเล่นบาส
<laughs>
เนี่ยเวลาเราจะดูใช่ไหมว่าคณะไหนมีเงินเราจะดูที่ตึกใช่ไหมตึกเรียนพอมันเงินเยอะตึกมันก็จะใหญ่เหมือนคณะภาษาก็จะเล็กๆใช่ปะ
อืม อ่า อ่า
ในไทยก็เป็นปะ
เบน
<laughs> แล้วกูให้ทายว่าตึกเนี้ยอันเนี้ยตึกเดียวเนี้ยตึกอะไรคณะอะไร
ตึกนั้นเหรอ
ที่จนกว่าคณะภาษา
กูรู้
คณะอะไร
ฉันรู้ ศิลปะ
ถูก
<laughs> ใช่ไหม
ใช่เป็นคณะแบบศิลปะการแสดงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยคณะเนี้ย
เออ ใดๆ เออ
เออ
เอาจริงๆ มันเป็นเกือบทุกประเทศเลยนะว่าคณะวิศวะวิทยาศาสตร์หรือว่าคณะฝั่งวิทย์อะ
ใช่ ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นทำเงินได้
ทำเงินได้
ใช่ส่วนถ้าพวกสายศิลป์สายสังคมอ่ะ
อืม
จะจะไม่ค่อยมันจะแบบงานวิจัยมันไม่ทำเงิน
ไม่ทะอืม เข้าใจได้
ใช่
เนี่ย I love issue เจอละ
<laughs>
ตอนนั้นเนี่ยเธอ
ทางเนี่ยทางคณะมีตึกเดียว
บ้านนั้น
ตึกเท่านี้ใช่ นี่ให้สังเกตว่าป้ายรถยนต์ที่จีนนะมันจะมีสองสีใช่ไหม
เออ
มันจะมีสี ฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยกับสีเขียว
สีน้ำเงิน อืม
ให้ทายว่าต่างกันยังไง บอกอะไร
อ๋อ ฉันรู้ บอกรถที่ใช้ก๊าซโซลีนกับรถที่ใช้ไฟฟ้า
ใช่ ถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นรถไฟฟ้า
อ่า
ถ้าเป็นสีนั้นน่ะก็คือรถที่ยังใช้น้ำมัน
อ๋อนี่เทสลาไงเธอสองคันนี้เทสลาอันนี้อันไทยน้ำมันอยู่ โอเค โอเค อุ้ยพระอาทิตย์สวยมาก แดดดี คือเมื่อกี้เพื่อนบอกว่ามีโดมิโนพิซซ่าแล้วก็มีชาจีเนาะที่มันฮิตๆในไทยอ่ะก็มีในมอเหมือนกัน
ขายตีลาวเซียปูเซียปูก็เป็นร้านดัง
เออ เสียปูเสียปูปู่เย้าหลายปะ
เซียปูเซียปูเออแต่มันตาชัวตาชัวปู่ย่อล่ะเฮ้ย
<laughs> โอ้หรือว่าเตอร์ไหม
ไอ้ เฮ้ย
<laughs>
นี่เป็นหอหอพักใหม่เพิ่ง
อ๋อหอพัก
เพิ่งเข้าอยู่เพิ่งให้เด็กเข้าอยู่เมื่อปีที่แล้ว เนี่ยตั้งแต่ตึกเนี้ยจนไปถึงตึกนู้นมีต่างชาติอยู่ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นคนจีน ไม่แน่ใจว่ามันแบ่งยังไงเหมือนแบ่งชั้นหรืออะไรเงี้ย
อืม
มีน้องคนลาวอยู่ที่นี่สองคน
คือหอพักเอาจริงๆปะ feel แบบคอนโด low rise ในประเทศไทยเลยอะเธอ คือนางทำดีมากเลยนะ ให้นักศึกษาอยู่อะไปจ้า ระวังชนนะ ระวังมึงผิดเลน อีนี้ขับผิดเลน ไม่เคารพกฎจราจรเลยเนี่ย เราเป็นมือซิ่งอยู่แล้ว ไปเลยจ้า อย่านะ กูมีประกันการเดินทางนะ
เฮ้ย ต้องใช้เปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราถึงโรงอาหารแห่งหนึ่งในมหาวิทยาลัยแล้ว ซึ่งถามว่ามหาวิทยาลัยใหญ่ขนาดนี้มีโรงอาหารกี่แห่งคะคุณเพื่อน
น่าจะสามสิบกว่า
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริง
สามสิบกว่าเลยเหรอ
เออ อันนี้ที่หนึ่ง แต่ว่ากูไม่เคยมากินหรอกนะ
ตอนนี้เราถึงโรงเรียนสาธิตเนาะ ก็คือมี
เออ feel สาธิตมหาลัยใช่ก็จะมีฝั่งโย่หยวน
ฟิลสาธิตใช่ อืม
แล้วก็ฝั่ง อะไรวะหลังจากโย่หยวนเราเรียนอะไรวะประถม
ประถม
ประถมตรงนู้น
อ๋อ ยังมีประถมอยู่ด้วย
โอ้หนาว <laughs> แบบมือชา
ไหวไหมอ่ะ ฉันก็หนาวแบบมือชาหมดแล้วเนี่ย
ตรงนั้นจะเป็นโรงอาหารอีกแห่งหนึ่งแล้วก็มีแมคโดนัลล์
อุ้ยแมคโดนัลล์ภาษาจีนอ่านว่า
ไม่ตังเหรอ
อ่า เค เอฟ ซี ล่ะ
เข็นเตอร์จี้
เออ
แปลกๆเนาะ
อะไรนะ
แปลกๆเนาะ
<laughs> ใช่ เป็นไรเอ่ย
หนาว
น้ำมุกไหลปะขอดูน้ำมุกหน่อย <laughs> อันนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย
อะไร
ไม่ไหน
นี่เราถึงโรงพยาบาลในมอจะมีโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเล็กๆโรงพยาบาลเล็กๆสำหรับบุคลากรนักศึกษา
อืม อืม
แล้วก็เนี่ยแหละก็ตรวจเลือดผ่าตัดเล็กอะไรได้หมด
ถ้าตัดเล็กได้หมด
ใช่ถ้านักศึกษามาก็ค่าค่ากดบัตรเหรอเขาเรียกอะไรวะ
อืม
ใช่ไหม
ก็อะไรคิวเหรอ
กดบัตรคิวหยวนหนึ่ง
อ่า
หยวนบาท หยวนหยวนหยวนบาทอะไรวะห้าบาท
ห้าบาท
น้องคนไทยเคยขาหัก
อ่า
แล้วก็เขา ขาหักตรงข้อไหมข้อเท้าเหรอ
อืม
แล้วก็ใส่น็อตมันต้องใส่น็อตเข้าไปใช่ปะกระดูกมันหักก็ผ่าตัดในนี้เลย
ใช่ ยึด
อืมผ่าตัดได้
มีค่าใช้จ่ายเลยไหม
ไม่เพราะว่าเป็นประกัน
ประกันของ
ประกันของนักศึกษาต่างชาติ
ต่างชาติโอเค
ใช่แล้วก็ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตคิดว่ามาเรียนในจีนไม่ได้อะ
จริงเหรอ
ไม่มันจะมีคนบอกอย่างงี้ไงแต่แบบ
เพราะว่า
ไม่รู้ว่ามันกูเคยเห็นว่าเออเนี่ยถ้าเป็นซึมเศร้าอ่ะ
อืม
จีนไม่รับอะไรอย่างงี้ไม่เพราะว่ากูอ่ะ
ก็รักษาที่นี่
หาอยู่ที่นี่ใช่
ก็คือ ก็ consult เหมือนกัน
ใช่ consult รับยาที่นี่ทั้งหมด
มี อืมแล้วยาต่างกับไทยไหม
ยาเหมือน ที่จีนอะมันจะมีสองทางเลือกใช่ไหมเวลามึงไปหาหมออะมันก็จะมียาที่เป็นยาจีนที่ต้องกินครั้งละประมาณแบบ
อืม
หกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยกับยาตะวันตกอย่างเงี้ยอืม
อ่าอ่าอ่า ตะวันตกอืมซีเย่า
ใช่ส่วนถ้าเป็น
กับจงเย่า
เหมือนถ้าเป็นเราเนี่ยเป็นต่างชาติใช่ไหมเวลาเราไปเราก็บอกหมอเลยว่าเราเอาแค่ เราเอาแค่ซีเยลใช่
ซีเย่า โอเค ก็คือเข้าโรงพยาบาลถ้าเราจะรับยามันมีสองทางเลือกก็คือ ยาแพทย์แผนจีนแล้วก็ยาตะวันตกคือให้เราเลือกได้ว่าเราจะรับยาแบบไหนอืม โอ้ก็เออน่าสนใจ ตอนไหนวะ
เออ
<laughs> ท่องไงเข้าใจว่าเราก็ต้องท่องแบบโอ้โหน่าสนใจโอ้
โอ้
อย่างงี้นะจริงเหรอเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะ
ไปกันต่อ
ไป
เอา ขาลมหนาว แกพาฉันขึ้นเขาเหรอไม่ดูแรงของรถไฟฟ้าเลยเนาะ เฮ้ย ฮู้ เฮ้ยออกไปออกไป
ไม่
เฮ้ยกล่องกูจอดไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ต้องหยุด มันจะเป็นแบบหยุดชั่วคราวเดี๋ยวเรามาปีต่อ
เฮ้ยแล้วก็น้ำมูกไหลเธอ อืม จ้าว จ้าว
ลุงไม่ว่าอะไรอ่ะมึงเดินเข้าไปสิ
ตอนนี้เราอยู่หอเพื่อนแล้วนะจ๊ะ
นี่ห้องน้ำอยู่แล้วมีห้องน้ำข้างล่าง
เรามาเข้าห้องน้ำก่อน ที่ใต้หอของเพื่อน
ถ่ายในห้องน้ำ ห้องน้ำแบบหลุม
อันนี้ห้องน้ำหญิงปะ
ห้องน้ำหลุมนะ
ห้องน้ำ อุ้ยห้องน้ำหลุมจริงด้วย ขอฉี่ก่อนนะเธอ ฟรีบุ๊ก
สมมติว่ามึงหนังสือมึงไม่ใช้แล้วหรือ จะกลับประเทศแล้วไม่เอากลับเนี่ยมึงก็มาวางตรงนี้แล้วก็
อ๋อ
คนในหออ่ะก็มาดูว่าเอ้ยมีอะไรบ้างฉันก็จะหยิบไปก็คือฟรี
ก็มาอ่านต่อ อ๋อโอเคเราฉี่เสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อ
เราจะไปฝั่งซี
ฝั่งซีนะฝั่ง
เฮ้ยเราไปฝั่งตรง
ฝั่งตรงตะวันออกโอเคไปเลยจ้ะ เรากำลังจะไปหาชานมไข่มุกกินเนาะไม่ก็ชาเขียว เฮ้ย ไม่รอเลยเหรอ อ๋อ ร้านข้างหน้า ถึงแล้วร้านกาแฟ
เออซานหลิงชีซานหลิงจิ๋ว อันนี้เป็นแบรนด์ของอู่ฮั่นมีแค่ในอู่ฮั่น
อ๋อ มีแค่ในอู่ฮั่น อันนี้คือเมนูนะเธอ เมื่อกี้เราสั่งอันนี้ไปนะรู้สึกใช่ไหม
เราสั่ง นี่ปิ้งโปเกอร์
โอเคเดี๋ยวลองชิมดู เย้ อันนี้คืออะไร อ๋อมีคำว่าอู่ฮั่น เป็นแบรนด์ของอู่ฮั่นใช่ไหม
ใช่ ชื่อแบรนด์ว่า เจินเฉา
กินบ่อยไหม
กินบ่อย เพราะว่าอยู่ตรงข้ามหอแล้วก็อร่อย
อ่านี่อู่ฮั่น มึงแอบหวานไปนิดนึง
ห้าสั่งไปห้าไง หวานเหรอ ตอนแรกคิดว่ามึงเป็นคนไทย คนไทยกินหวัง คนไทยกินหวังครับ
งับหม เย้ ไปกันต่อ
กินก็มีเบอร์เกอร์คิง มีหัวครัวเซปูเซปูมีอะไรเนี่ย
อืมเบอร์เกอร์คิงเซเว่นเซบูเซบูครบครัน
ส่วนพวก กลางคืนพวกกูจะชอบมานั่งกินเบียร์ตรงใช่
ตรงนี้
เพราะว่าซื้อเบียร์เซเว่นมันถูกกว่าไปกินที่ร้าน
อ้าวมี
แล้วก็มานั่งตรงนี้คุยกัน
มีคำถาม ขายเบียร์ในมหาลัยได้เหรอ
ได้ก็กินนี่เบียร์ก็ขายเหล้าขาวก็มี
อ๋อ โอเค ที่นี่ขายเบียร์ในมหาลัยได้เนาะ เพื่อนบอกว่าฝั่งคณะนี้คือฝั่งคณะที่มีเงินนะคะ คิดว่าน่าเป็นวิศวะเหรอ วิทยาศาสตร์
แต่ว่า แต่ว่ารู้สึก
ดูตึกก่อนเธอ หู ใครที่สนใจมาเรียนต่อสายวิทย์นะคะ มหาวิทยาลัยนี้คือขึ้นชื่อมากด้านวิทยาศาสตร์ ด้านวิศวกรรม แล้วก็ด้านแพทยศาสตร์นะจ๊ะ ฉันหนาวมากเลยอ่ะ ฉันขับแล้วมันไม่มีถุงมืออ่ะ ฉันขอเก็บถุงมือ เก็บถุงมือก่อน ว่าจะไปซื้ออยู่อันนึง รอด้วย เอ้ารอด้วย นี่คณะมีเงินอยู่นี่จ้า
ไปปะ
อุ้ยจอดรถก่อน
กดเลยครับ
เออกดนี้เหรอ
ใช่
โอเค
玩车失败，您的余额不足。กิน
เอาล่ะตอนนี้เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะก็คือเมื่อกี้ทัวร์ไป
พอแล้วจ้ะ จบแล้วสำหรับวันนี้
ชั่วโมงหนึ่งปะ
อืม ประมาณชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งหมดไปคนละแปดหยวนก็
คนละแปด
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทค่ารถ
โอเค ก็ campus tour เนาะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ส่วนนักศึกษาไทยเนาะอันในในพูดถึงใน
จะ ไป
นักศึกษาที่เรียนสายภาษาจีนละกันอืมก็สามารถขอทุนได้ถูกไหม
ไป อืมแต่ไปมออื่น
อีดอกก็ต้องอันนี้ใส่สิ ขายของหน่อยมอมึงอ่ะ
ไม่ดีจริงๆ ถ้าถ้าจะเรียนสายภาษา
อืม
ไปที่อื่น
โอเค แต่ว่าทุนอ่ะ
ทุน
ทุนมันมีสองสองประเภทถูกไหม ทุน
ใช่แต่เดี๋ยวนี้สายภาษามันไม่ค่อยให้ทุนรัฐบาลแล้ว
นักศึกษาจีน อืม
สายภาษาส่วนใหญ่จะได้เป็นทุนคงจื้อ ซี ไอ เอส
อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทุนขอยากมาก
ก็ ขอยากมากกว่าเดิมเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วก็เหมือนคนไทยได้น้อย คนไทยไม่ค่อยได้เท่าไหร่
จริงเหรอ แต่ก่อนมันเยอะมากเลยเนาะสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจจะมาเรียนต่อที่จีนระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนาะก็ลองยื่นขอทุนของจื้อแหละก็ลองมาดู อาจจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะแล้ว
มันจะจำหน้ากูได้ไหมใช่
验证失败。
เอ้ยโมชงเหลินว่ะ
แล้วกูล่ะ
验证失败。
เอาเดินตามกูมา
โอเค อันนี้ก็ประตูทางออกนะจ๊ะ
ประตูหนึ่ง
อ่ะฝากช่องหน่อย ฝากช่องให้เพื่อนหน่อย
ฝากช่องมาเสงด้วยนะจ๊ะ
ใช่จ้า
ช่องที่ไม่มีสาระ แล้วก็ไม่มีเฮียอะไร
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิ ก็ยังไงก็ขอปิดช่องแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวก็จะพาไปตะลอนต่อ แต่ตอนเนี้ยขอไปเปลี่ยนชุดที่โรงแรมก่อน แล้วก็ไปนอนสักงี่แล้วก็จะออกไปข้างนอกละบ๊ายบายมัวมัวมัว
ออกไปกับใครอ่ะ
<laughs> ไปกับมึงไง
เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า